ถ้าดีแล้วไม่มีพวก ถ้าดีแล้วอยู่ลำบาก ให้ดียิ่งกว่าเดิม เช่นหาทางอยู่กับคนดีๆด้วยกัน หาทางเข้าคอกแกะขาวบ้าง อย่าเอาแต่คอกดำ หาทางทำอะไรดีๆ ยิ่งกว่าไม่โกง ไม่ด่า ไม่นินทา หาทางทำเรื่องดีๆ ที่ช่วยให้ตัวเองอยู่ได้ อยู่รอด สบายกายสบายใจ เมื่อมีการใบ้ทางเลือกดีๆ ให้รู้จักสังเกต ไม่ใช่มองเมิน หรือปล่อยให้หลุดมือ จะเอาแต่อ้าปากค้างเป็นช้างรออ้อย คนเราจะดีจริงถึงที่สุด ก็เมื่อทำให้อะไรดีๆเกิดขึ้นกับโลก ทำเรื่องเป็นประโยชน์ที่ใครต่อใครต้องการ ไม่ใช่บ่นอยู่บนเตียงด้วยสำเนียงเดิมๆ โอ้ยชีวิต โอ้ยกรรม โอ้ยมนุษย์ เสียงบ่นแบบนั้นไม่ใช่เสียงของคนดีจริง แต่เป็นเสียงของคนดีที่พร้อมจะกลายพันธุ์ เป็นพุทธให้เต็มตัว เริ่มจากการเชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้ารู้จริง กรรมที่ทำไปทุกวันมีผล ไม่ใช่ว่าตายแล้วตายเลย หายวับไม่เหลือเชื้อ ไม่ใช่ฆ่าคนเป็นร้อย แต่สุขสบายเท่าคนปล่อยสัตว์นับพัน ไม่ใช่โกงภาษี โกงเงินทอน แล้วเบาสบายหายห่วง เท่าสุจริตชน ไม่ใช่ขายยาบ้ายาเมา แล้วรอตัวเท่ากับคนขายยาบำรุงสุขภาพ เชื่อมั่นที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ท่องให้เป็นคาถาประจำใจทุกวัน จนจิตอ่อนควร เกิดความอบอุ่นใจ และทางเลือกดีๆ จะมาเองราวปาฏิหาริย์ คุณปรารถนาชีวิตที่ดีขึ้นอย่างคิดไม่ถึง คุณต้องทำดีมากกว่าที่คิดว่าตัวเองจะทำได้ กรรมเก่าบันดาลชีวิตใหม่ มาให้ทำกรรมใหม่ ส่วนกรรมใหม่คือตัวกำหนดว่า ปัจจุบันจะได้เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ทางใจ กับทั้งเป็นตัวตัดสินว่า อนาคตจะต้องพบกับรูปชีวิตที่บีบคั้นให้เกิดสุขเกิดทุกข์ ทั้งทางกายและทางใจมากมายขนาดไหน